ครับล่าสุดน้องไอซ์สารวัตรได้มาโพสต์ขอบคุณแฟนเพลงนะครับ ที่ช่วยทำให้เพลงพื้นที่ซับซ้อนที่ร้อง featuring กับพี่จินตหราพูนลาภ ได้1 ล้าน sub ในเวลาอันแป๊บเดียวนะครับพร้อมกับไลฟ์สดขอบคุณแฟนคลับ FC แล้วก็ยังร้องเพลงพื้นที่ซับซ้อนให้ฟังกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังบางท่อนบางช่วงกันดูครับ
พื้นที่ทับซ้อนจนได้ถอดถอนใจออกมาไกลให้ไกลตา คันแม่นอยู่ต่อหน้า ย้านน้ำตาที่มีมันบ่พอ
ครับแล้วก็ยังมีน้องไอซ์โชว์เดี่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันที่ช่องพี่จินตหราได้เลยนะครับ เป็นการร้องเดี่ยวเต็มเพลงเลยนะครับส่วนด้านพี่จินตหราเนี่ยได้ออกมาโพสต์พลาดไม่ได้พรุ่งนี้พบกันนะทีมแดนเซอร์เต่างอยลุงพล18 กันยาจินตหรานะครับโชว์คอนเสิร์ตเต่างอยณร้านอีสานลำซิ่งซอยลงปูนคลองตันกทมนะครับ พิเศษพบพี่ไอซ์สารวัตรโชว์เพลงพื้นที่ซับซ้อนด้วยนะครับแฟนเพลงที่อยู่ใกล้เคียงก็ไปรับชม แล้วก็ให้กำลังใจพี่ไอซ์กับพี่จินตหราได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ